สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับมื้อนี้อาวทิดหล่าพามากินข้าวแลงเนาะครับ ในเสาร์ใน มื้อวันจันทร์วันทำงานมื้อแรกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งว่ามื้อนี้เราได้หยังมาสู่กินครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งซอยกันพี่น้องเป็นหยังนี่ โอ้ยแข็งแห้งเลยบ่มีน้ำไหลวะ <laughs> ยำข้าวปุ้น บ่แม่นถาด บ่แม่นจานเป็นกะละมังครับพี่น้อง ทีมงานเพิ่นได้กินครับมื้อนี้กินยำข้าวปุ้นเด้อนี่ผักครับผัก มาครับมาพี่น้องมาแซ่บแซ่บ แซ่บๆนำกันกับอาวเด้อ มื้อนี้ กินข้าวแลงครับ แต่ว่ามันข้าวแลงดอกเป็นในยำข้าวปุ้นแลง <laughs> พี่น้องเอ้ย ก็สิซิมเบิ่งคือเก่าตามประเพณีเนาะพี่น้องเนาะ พอบ่อันทีมงานเพิ่นบ่เสียใจ <laughs> ต้องซิมเบิ่งก่อนครับคำแรกเนาะเดี๋ยวเด้อ คำตาเหลืองกันบ่ มันเหลืองไดของอาวก็บ่ขึ้นดอกว่า <laughs> อาวคนตาตีบตาน้อย <laughs> พี่น้องเอา ตามนั้น ต้องยกให้เพิ่นสองโปก บ่ยกสองโปกบ่ได้เพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งคลิป เพิ่นก็เบิ่งคลิปเอาอั่น <laughs> เนาะ เป็นยำข้าวปุ้นนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ากินอยู่บ่อยๆ ว่าทีมงานเพิ่นมักนะพี่น้อง เพิ่นมักยำข้าวปุ้น แซ่บแซ่บ อร่อยแล้วพี่น้องเนาะ กินยามไหนก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง เอาครับเปย์มา สุดยอดเลย ยอดเลยพี่น้องเอ้ย เวลากินต้องกินแบบนี้ <laughs> ยำแห้งๆเสียงดังๆเนาะพี่น้อง <laughs> เสียงเราเอาบ่ไม่ไหม้ บ่มีไมค์คือเพิ่นใส่กล้องโทรศัพท์เอาพี่น้องเอ้อ อาจจะบ่ได้ยินเสียงยำแต่ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้องมาแซ่บ แซ่บๆนำกัน ลางคน ก็สิมักสังเกตเนาะก็สิว่านี่อาวคือหล่อแท้ว่าติ <laughs> เอาไปเหลารอมาครับพี่น้อง เหลารอมาใหม่ <laughs> ตามประสา ตามประสาคนอายุบ่หลายเนาะก็ต้อง รออยู่ตลอด <laughs> ปล่อยเจ้าของโทรมบ่ได้นะพี่น้อง <laughs> โอ้ยมึงนี่คำพิเศษเลยพี่น้อง ปูอัดบวชกับปลาทู โอ้ยเนาะ มันเอาซิมคำนี้พี่น้องแซ่บนำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไปกินใส่เอาภาษาเพื่อนบ้านของเลย ทีมงานเจ้าของเฮ็ดต้องยก2นิ้ว ห้ามยกนิ้วเดียว ว่าเขาก็เบิ่งคลิปคือกันพี่น้อง <laughs> บ่ซั้น งานเข้า <laughs> ต้องเอาไว้อย่างพี่น้อง นี่หรอก กินแบบง่ายๆ กินแบบง่ายๆสไตล์อาวทิดหล่า สไตล์อาวทิดหล่า JB Channel คุณลุงคนก็สิว่า หมวกอาวไปไสผ้าพันคออาวไปไส <laughs> อาวก็สิบอกว่า อาวไปลืมไว้อยู่อั่นค่าย อาจารย์สาเราโทรมา ว่าอั่นอาจารย์สาเราว่าอั่น เก็บรักษาไว้ให้อย่างดีเด้ออั่นทรัพย์สินที่ลืมไว้อยู่อั่นค่ายพุ่นนะ <laughs> เดี๋ยวเบิ่ง ก่อนว่าโอกาสว่างๆจั่งสิแวะเข้าไปเอาพี่น้อง หมวกกับอั่นผ้าพันคออาวที่เป็นเอกลักษณ์ของอาวนั่นล่ะ ไปลืมไว้อยู่ค่าย <laughs> เดี๋ยวมีโอกาส ว่างๆจั่งสิแวะเข้าไป ตอนนี้งานมันกำลังหลาย <laughs> โอ้ยแซ่บอีหลีพี่น้องบ่ได้ตั๋วเดะ แซ่บอีหลี สุดยอดเลย คุยผักไว้ก่อนมั้ง ใช่ครับ จะมีหัวกุ้งด้วยพ่อง เอาไปเบิ่งกุ้ง พิเศษใส่กุ้งนำ มื้อนี้พิเศษให้จักหน่อยใส่กุ้งนำพี่น้อง เห็นบ่กุ้งคำโตเป็นโตเลย โอ้ยน้องพี่น้อง คำนี้แซ่บอีหลีเด้ กุ้งโตบักใหญ่เลยพี่น้อง ไม่ต้องเหลือกตากินไม่จังปาน <laughs> มันจังสิแซ่บน้อง ปูอัด สูตรของเราเนี่ยต้องยำขั่วแห้งๆ มันแซ่บยำขั่วๆแห้งๆมันจังคือคนกินข้าวแซ่บพี่น้อง จะไปให้ลูกให้เมียครับ เด็กน้อยตั๋วกินข้าวอยู่โรงพยาบาล มื้อนั้นปิดแฮง <laughs> กินข้าวนี่แซ่บ อยากหยังซื้อมาเฮ็ดกินจั่งซี้ แซ่บ กินแล้วแซ่บ ยำโคกๆ แฮง คันมีกล้องดีๆ นำกันก็สิยำดังโคกๆ อยู่พี่น้อง <laughs> นั่น สิเบิดอีกแล้วพี่น้อง กระพริบอีกแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้เอา เดี๋ยวส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน กินเบิด สิกินให้เบิดนี่ล่ะ มันเพิ่นตักให้หลายโพดพี่น้อง ก็สิเอาประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ผู้เพิ่นนั่นกดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้อาวทิดหล่านำเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ผู้เพิ่นกดติดตามแล้ว 229 229 มาอาทิตย์หนึ่งแล้ว <laughs> คันมีผู้ใจบุญให้ 30 ผู้ที่ต่อไปนี่ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ <laughs> อีกผู้หนึ่งเด้อ อาทิตย์หนึ่ง 29 มาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ ผู้ 30 ให้ก็ให้มีโชคใหญ่มื้อ ไอ้สิ้นเดือนนี้มีโชคใหญ่ ให้มีถืกหวยถืกรางวัลเด้อ ถืกรางวัลก็ขอบคุณขอบคุณหลาย ดีใจนำพุ้นล่ะ คันผู้เพิ่นกดให้ <laughs> พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ คันอาวทิดหล่าเว้าอิหยังผิดพลาดไปหรือว่าล่วงเกินก็ขอยกโทษให้อภัยครับอาวทิดหล่าเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ขอกำลังแรงใจพี่น้องนะ 200 กว่ามาเป็นเดือนแล้วล่ะ หลายเดือนแล้วล่ะ รู้ตัวดาวก็ช่วยกดแชร์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามให้อาวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ